ครับวันนี้เคยิ่งเจริญเครดิตก็เอาวิธีการเล่น Facebook เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับสำหรับนาๆที่ ถูก จำกัด การโพสต์หรือว่าถูก จำกัดการมองเห็นจาก Facebook นะครับ คือ Facebook เขามีมาตรฐานของเขาในการ ที่นานาจะโพสต์ข้อความหรือโพสต์อะไรลงไปนะครับ มันจะเป็นการรักษา มาตรฐานของชุมชนไว้นะครับ ก็จะมีรายละเอียด ที่ผมเอามาลงไว้เนี่ยนะครับ คือเขาจะมีการแจ้งเตือนก่อนนะครับอันดับแรกแจ้งเตือน1ครั้งก็จะได้รับ เป็นประกาศนะครับ ประกาศแจ้งเตือนครั้งที่2ถึงครั้งที่6เนี่ย ก็จะไม่สามารถ โพสต์ในกลุ่ม โดยจำกัดเป็นระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ประกาศเตือนครั้งที่7คุณถูกจำกัดไม่ให้สร้างเนื้อหาเป็นเวลา1วันนะครับ ก็ถ้าเกิดยังทำซ้ำไปเป็น ซ้ำเดิมๆแบบโพสต์อะไรเดิมๆไปที่มันรุนแรงหรือว่ามันหยาบคายหรือว่า มันผิดต่อกลุ่มเขานะครับเป็นครั้งที่8เนี่ยคุณจะถูกจำกัดไม่ให้สร้างเนื้อหาเป็นเวลา3วันนะครับ ถ้าเป็นครั้งที่9ก็จะถูกจำกัดไม่ให้สร้างเนื้อหาเป็นเวลา7วันนะครับ ครั้งที่10นี่30วันเลยครับ เนื้อหาที่โพสต์ขัดต่อนโยบายเข้มงวดเป็นพิเศษของเรานโยบายเกี่ยวกับบุคคลและองค์กรอันตรายนี่ก็แสวงหาประโยชน์จากผู้ใหญ่นี่ ร้ายแรง คือเอามาบอกนะกันนะครับว่าเวลาจะเล่น Facebook อะไรเนี่ย จะโพสต์อะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่า จะโพสต์ไปเรื่อยเปื่อยนะครับ Facebook เขามีทั้งคะแนนมีทั้ง AI ตรวจจับอยู่นะครับ ร้ายแรงที่สุดก็คือการปิด เฟซไปเลย เขาบล็อกไม่ให้เล่นเลย ถ้าเกิดนะยังทำผิดกันหลายๆครั้ง คือเขาเป็นกฎรักษาความ มาตรฐานของชุมชนนะครับ ก็เอามาให้นะ ที่ยังน้ำเต็มแก้วแล้วยังทำซ้ำๆซากๆอยู่ แล้วก็มาบ่นกับ Facebook ว่า Facebook ปิดกั้นต่างๆนานาครับ ผมก็เอาเนื้อหา มาให้นะลอง อ่านกันดูครับ มา ไม่มีอะไรทำก็ ว่างๆครับ มานั่งอ่านเกี่ยวกับข้อ กฎข้อบังคับของ Facebook เขานะครับนี่เดี๋ยวจะเอามาฝากกันเรื่อยๆครับว่าเขาห้ามมีอะไรห้ามที่โพสต์ไว้บ้างนะครับ มีอะไรที่ต้อง โพสต์แล้วโพสต์ลงไม่ได้ครับเป็น มันจะเป็น ขัดต่อชุมชนนะครับ ครับผม